สวัสดีครับวันนี้ ผมเดินทางมาที่เวียงจันทน์อีกแล้วฮะ มากับเพื่อนฮะ เสียสีเสียสี <laughs> เออ อ่ามาปล่อยรถฮะ รถได้วิ่งละ อันนี้คือ บขสฮะขนส่งสายใต้ ก็คือเวียงจันทน์จนสุดปากเซนะครับ บริเวณฮะ คือเลี้ยวจาก ข้างหน้ามานะฮะจะเป็นลานจอดรถ มีโรงแรมฝั่งตรงข้าม จอดรถเล็กรถเก๋งรถกระบะไว้ข้างหน้าแล้วก็เดิน ซื้อตั๋วโอ้โหดูดีมากฮะ เป็นขนส่งใหม่ฮะสายใต้ใหม่ ทำบ้านเราก็เรียกบขสนะครับ ทำขึ้นมาใหม่ ดูดีส่วนรถ บัสจะจอดอยู่ข้างหลัง มาหาเพื่อนฮะ ตามที่สัญญาไว้ว่า รถเพื่อนวิ่งวันไหน ผมจะมาดู <laughs> มาแล้วฮะ ได้วิ่งวิ่งก่อนสงกรานต์ละ นี่คือช่องขายตั๋วฮะ ใครที่จะเดินทางมา อ่าใครที่เดินทางมาเวียงจันทน์นะฮะ แล้วก็จะนั่งรถ ลงสายใต้ฮะก็มี เวียงจันทน์อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมอ่านไม่ออก เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เนี่ยฮะ ภาษาลาว ก็จนถึงปากเซนะครับ อัตรา ค่ารถ เนี่ยฮะ ช่องขายตั๋วก็จะเหมือนบ้านเรานะครับ เนี่ยฮะ ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย คือเป็นสายใต้ ก็เหมือนบขสสายใต้บ้านเรา ประมาณนี้ ผมจะเดินดูรอบๆฮะ ก็เป็นอาคารสองชั้นฮะดูสีสันฮะอาคาร ก็คือแจ๊สมากอะ <laughs> สีสันสุดยอดเลยฮะ <coughs> นี่ฮะ พื้นที่โดยรอบฮะ อ่ะเดี๋ยวก็มีมินิมาร์ทสองสองที่นะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินไปดู ตรงจุดจอดข้างหลังจุดจอดรถบัสนะครับ <coughs> เยอะแยะมากฮะ ก็มีหลายแบบหลายสไตล์รถบัสที่ เมืองลาวฮะสีสันนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ โอ้ยเยี่ยมมาก <laughs> พาเดินชมเลยฮะ ผมจะพาเดินรอบเลย อ่า โอ้โหเนี่ยฮะ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนเลยวนฮะ <coughs> คลิปนี้น่าน่าจะยาวแน่นอนฮะ <laughs> เป็นรถนอนฮะรถรถแบบนี้ โดยส่วนมากจะเป็นรถแดวูนะครับ รถนี้น่าจะเป็นรถเวียดนาม คือวิ่งจากจากลาวไป ไปเวียดนาม ครับ ดูฮะสีสันไฟเนี่ย บรรลือโลกมาก <laughs> ก็ไม่แพ้รถบ้านเราครับแต่เขาเป็นรถ แต่พูดถึงเขาจะเป็นรถอ่ารถของแท้นะฮะทั้งคัน เนี่ยฮะสีสันนะฮะ ไฟ สุดยอดมาก นี่เป็นรถเวียดนามฮะ เวียงจันทน์ฮานอย ก็ได้ไปใส่ครับ <laughs> รถ รถคันนี้แล่นไปใส่ ก็ป้ายฮะป้ายบอกว่าไปฮานอย เวียงจันทน์ฮานอย เนี่ยฮะฮานอย เป็นรถนอนทั้งนั้นฮะ เป็นรถหกล้อนะครับ เป็นที่นอนสามแถวคันนี้ เป็นที่นอนสามแถว ก็คือเดินเดินซ้ายขวา แต่นอนเดี่ยวฮะ คงไม่มี โอกาสได้เดินขึ้นไปชมข้างในนะครับ เนี่ยฮะรถ เดินชมรอบๆฮะ เนี่ยทรงรถแบบนี้อะฮะถ้าเป็นบ้านเราสมัยก่อนอะไรนะทรงดราฟหรือเปล่า ประมาณนี้ทรงดราฟ ฮะเป็นรถเบาะเอนนอนฮะ แต่ไม่ถึงกับนอน ร้านค้าร้านขายฮะ คือ รถสายสายใต้เนี่ย จะคึกคักก็ตอนเย็นนะฮะ จะคึกคักมาก เพื่อนๆชาวนักท่องเที่ยวแล้วก็ ใครที่ชอบเที่ยวจะไปเวียดนามก็ผ่านที่ ผ่านที่เวียงจันทน์นี้ก็ได้ฮะนั่งรถมาลง เวียงจันทน์แล้วก็ ต่อรถ ไปที่เวียดนามเลยก็ได้ก็เหมือนป้ายที่บอกกันนะฮะ ตัวนี้อะไรอ่ะเวียงจันทน์ดานังเหรอครับ น่าจะเป็นเวียงจันทน์ดานัง ดานังก็เป็นเมืองหนึ่งของเวียดนาม ฮะก็เป็นรถเบาะเบาะเอนนอน ฮะ ดูดีฮะ คันนี้ไปใส่ ไปเวียดวะ แม่นบ่ เมืองอย่าง ไปเวียดไปเมืองอย่าง ดานัง
ดานัง
ดานังเหรออ๋อ ไปฮอดดานังจากโมง ออกจากนี่ จากจากโมงไปฮอดใช้เวลาแล่นจากชั่วโมง หกโมง ฮะหกโมงหกโมงเช้าเหรออ๋อ ก็ออกจากนี้เย็นก็ไปถึงนู่นหกโมงเช้าดานัง ฮะ โอ้โหฮะดูดิฮะลูกเล่นนะ รถสายบ้านบ้านเราอายอะฮะ เรื่องลูกเล่น เนี่ยฮะไฟวิบแวบวิบแวบ เนี่ยฮะผมมาปล่อยรถกับเพื่อนคันนี้ฮะ ซึ่ง เพื่อนผมก็ ลองรถใหม่ก็นำเข้ารถมา ฮัลโหล <laughs> ไปไหนลูก ฮะ ได้ค้นไป ฮะได้ค้นขึ้นรถไป แต่ค้นแล้ว ก็คันนี้แหละฮะเป็นสิบห้าเมตร ก็ยังไม่ถึงเวลาออก ไหนดูสิดูดูหน้าดูหน้า <laughs> หลานชายฮะ หลานชายเพื่อน คันนี้ฮะ สีแดงแป๊ดเลย น่าจะเป็น ช่างเมืองไทยแน่นอนฮะมามาทำ มาต่อตัวถัง มาออกแบบมาต่อตัวถังฮะ เป็นแอร์นิปปอน เครื่องฮีโน่ เนี่ยฮะ ยามเย็นฮะบขส เวียงจันทน์สายใต้ฮะเวียงจันทน์ปากเซ ฝั่งนี้จะเป็นรถเจ้าใหญ่ฮะเป็นรถกิจประสงค์ กิจประสงค์นี่สีสันเขาจะไม่ธรรมดาฮะ ก็ ช่างเพื่อนๆชาวไทยเราก็มามาทำให้ฮะ มามา มาต่อมาทำสีฮะ เดี๋ยวพามาดูด้านหน้าฮะเดินอ้อมออกมา เนี่ยฮะ แบบนี้ก็สไตล์รถสายเมืองไทยนะครับ เสาคู่ ผมจะพาเดินดูรอบๆฮะ ก็คือ ใครที่จะไปเที่ยว เนี่ยฮะ มีกิจประสงค์ยอดนิยมจำกัดฮะ ก็ น่าจะเป็นช่างคนไทยอะฮะที่มาต่อ มาทำ เนี่ยฮะ เป็นคานคู่สิบห้าเมตรฮะ โอเคบัตคอมฮะ <laughs> ปึ๊บเนี่ยฮะ คันนี้เป็นสิบห้าเมตรฮะ เป็นรถนอนเหมือนกัน มีทีวีมี ไวไฟ เรียบร้อย เหมือนกันฮะ <laughs> วิถีคนรถฮะ ก็แบบนี้แหละ ไม่มีอะไรมากมาย หิวข้าวกินข้าว เตรียมออก นครหลวงเวียงจันทน์ปากเซฮะ ก็น่าจะเป็นแฝดๆกันนะฮะ <laughs> เป็นแปดล้อคานหน้าคู่นะครับ ก็ใต้ท้องเนี่ยก็บรรทุกเต็มที่นะครับ รถที่ลาว ขอบอก ฮะเนี่ยครับแอร์ ระบบแอร์ก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ไม่กล้าที่จะขึ้นไป แต่ก็รถก็โอเคฮะ ก็ใช้ได้หมด อันนี้เป็นคอมนิปปอน ก็เป็นแอร์ไทยประดิษฐ์ นี่คือกิจประสงค์ฮะ ปากเซ เวียงจันทน์เวียงจันทน์ปากเซ ก็จะจะจะเป็นของกิจประสงค์ทั้งแถบเลยครับ ยามค่ำคืนฮะ แต่ไม่ดึกมากฮะ ของบขสเวียงจันทน์ปากเซก็ได้ความรู้ในระดับหนึ่งนะฮะสำหรับเพื่อนๆชาวรถบัสหรือเพื่อนๆคนชอบเที่ยว อยากเที่ยวต่างประเทศโดยนั่งรถบัสรถโดยสารก็นี่เลยฮะ คลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแน่นอนฮะ เดี๋ยวผมแวบมาดูคันนี้ฮะแป๊บหนึ่งกระจกใสส่องอาจจะชัดเจนฮะ เนี่ยฮะ ที่นอนสำหรับสองท่านนะครับ จะสลับกันฝั่งละสองท่าน ก็จะเป็นสี่ท่าน เนี่ยฮะ อ่า ตรงนี้น่าจะมีผู้โดยสารละครับ เนี่ยฮะ นี่คือรูปแบบการเดินทางของอ่าเมืองลาวฮะ เป็นรูปแบบการท่องเที่ยว การเดินทางของเมืองลาวที่เป็นรถนอนซะส่วนใหญ่ มัน มันก็สบายนะครับขึ้นรถได้ก็นอนกัน เช้าก็ค่อยตื่นมาหรือไม่ก็สายๆ ถึงก็ตื่นมาล้างหน้าล้างตาถึงบ้าน จะไม่ค่อยเหมือนรถบ้านเรารถบ้านเราจะ มีที่นั่ง อย่างเดียว ไม่มีที่นอน ครับผม จบคลิปบขสเมืองลาวฮะ เวียงจันทน์ ปากเซ ไว้เพียงเท่านี้ครับผม